มาแล้วครับ มาแล้ว มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว น้ำแห้งครับผม น้ำแห้ง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม ลูกอีสานพรานจําเป็นครับผม พ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับ ฮักกันไว้ดีกว่าซังกันเนาะครับ ฮักกันมั่นแก่นคือเก่าครับผม ลูกอีสานพรานจําเป็นครับผม ไป มีเหตุเร่งด่วนครับผม ใส่ลอบไว้ ผ่านไป 2-3 ชั่วโมงครับผม ฝนตก น้ำไหลครับ ฝนตกน้ำไหล ใส่ลอบถิ่มไว้ครับผม น้ำคลองแห้งครับ มาหาปลาก็พอได้กินอยู่ครับ แต่ว่าบ่ได้ใส่ บ่ได้ถ่ายคลิปครับ บ่มีคนถ่ายคลิปให้ มีไผถ่ายคลิปให้ครับผม มีสองพ่อลูกมาหว่านแหครับผม แจ้งเหตุมาว่ามีปลาในลอบว่าซั่น ผมก็เลยดิ่งมาเลยครับผม ดิ่งมาผมเห็นปลาผมก็เลยสิพามาเบิ่ง ผมเอาขึ้นไปแล้ว ไปครับไป พ่อแม่พี่น้อง ลูกอีสานพรานจําเป็นคือเก่านั่นล่ะ ฮักกันไว้ดีกว่าซังกัน ฮักกันมั่นแก่นคือเก่าครับผม ว่าสิได้หน่อยหลายหลายส่ำใดครับผม ไป ไปเบิ่งกัน ป๊าดครับพ่อแม่พี่น้อง อาญะเลยครับ ป๊าด ปลามาแต่ไสล่ะครับนี่ เอ้ย นี่เด้อครับเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ อาญะเลย เอา เดี๋ยวสิได้จับใส่กระชังกันครับผม โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวก่อนเด้อครับเด้อ มาครับมา นี่ครับผม ดักลอบน้ำไหลครับผม นี่ครับน้ำไหล เห็นอยู่เนาะครับเนาะ พี่น้อง น้ำไหลครับผม นี่ครับ น้ำไหล ทางนี้เป็นคลอง เขาปล่อยน้ำออกครับ คลองใหญ่ เป็นฝาย เขาปล่อยน้ำถิ่ม เขาเพื่อสิซ่อมฝายครับผม หรือเขาสิเฮ็ดหยังของเขาบ่รู้ครับ หรือสิขุดลอกหรือจั่งใดบ่รู้ครับผม บัดมันมีร่องน้ำอยู่นี่ ที่มันไหลลงนะ ข้างบนพู้นครับ มันมีอันนั้นอยู่ มีแอ่งอยู่ คือปลาตกค้างครับผม วังน้ำแห้ง แต่ข้างบนน้ำบ่แห้งครับผม นะครับผม มาจับเบิ่ง สิได้แบ่งสองพ่อลูกไปกินนำ สองหนุ่มไปกินนำ หนึ่งนะครับเด้อ หนึ่งโตครับผม บ่กล้ายกแฮงครับผม ผมบ่กล้ายกแฮงครับ เดี๋ยวมันอันตราย หนึ่งแต้มครับ สองแต้มเด้อครับเด้อ ใส่งามๆ ครับผม สองแต้มครับผม สองแต้มแล้ว แต้มที่สามครับผม แต้มที่สามนะครับเด้อ สามแต้มแล้วครับผม แต้มที่สี่ครับ สี่แต้มครับผม แต้มที่ห้าครับผม แต้มที่ห้านะครับเด้อ กำลังจะออกมา เสี่ยงบ่ได้ครับ ห้าครับผม ห้าโตแล้วเด้อครับเด้อ นี่ครับ ห้าโตแล้วครับนี่ ตัวที่หกครับผม โอ้ ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่ครับผม เดี๋ยวนะครับเด้อ นี่ครับ ตัวที่หกครับ นี่ครับ บักใหญ่ๆ นะครับ ตัวที่หกครับผม เดี๋ยวตัวนั้นมา หกตัวแล้วเนาะครับเนาะ อันนี้ตัวที่เจ็ดครับผม อุ้ย อย่าดื้อแล้วจิละเว้ย เอาเจ็ดตัวนะครับเด้อ เดี๋ยวมีปลาหมอครับผม ปลาหมอ ปลาเข็งครับ ปลาเข็งใหญ่ หนึ่ง สองครับ ปลาเข็งตัวที่สองนะครับ ปลาเข็งใหญ่ครับ สองตัว ปลาสลิดครับบัดนี้ ปลาสลิดใหญ่ครับ หนึ่ง อึ๊บ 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 สองครับ ปลาสลิดใหญ่ครับผม เหลืออีกปลาเข็งตัวหนึ่งครับเด้อ ลงมาไหม ลงมานี่แล้ว นี่ครับ ปลาเข็งตัวที่สามหรือปลาหมอครับผม ปลาหมอหรือปลาเข็งตัวที่สามครับ ใหญ่ๆ ครับผม โอ้ย ยังหมานครับผม โชคหมานอีหลีครับ มื้อนี้หมานแฮง เดี๋ยว มัดก้นมันก่อนครับ ปึ๊บ นี่ครับ มัดก้นรอบก่อน ปิดก้นรอบก่อนครับ โอ้ บักหอยเอาออกก่อน ไป เดี๋ยวไว้ก่อนบ่ เอาปัญหามันลงมาอีก หาหมู่มัน บักหอย สี่ห้าโตกัน ก็ได้แจ่วอยู่ โอ้ นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง หายากครับ เจ็ดตัวครับผม มีบักยักษ์อยู่สองครับผม อึ๊บ นี่ครับ เดี๋ยวนี่วิธีใส่นะครับเด้อ นี่แหละครับ เดี๋ยวสิใส่ให้เบิ่งครับผม หาหยังคุ้มไว้กันครับ ปึ๊บ นะครับผม พ่อแม่พี่น้อง ลูกอีสานพรานจำเป็นครับผม โอ้ เอาพักก่อนครับ เบิ่งกันอีกที่หนึ่งครับ นี่ครับ นี่ครับ เบิ่งกันชัดๆ เลยครับ อยากย้อนแสงบ่ บ่ย้อนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสินับกันเบิ่ง หนึ่งครับ สอง สาม สี่ครับ ห้าครับ หกครับ เจ็ดครับ เจ็ดตัวครับผม แล้วก็มีปลาเข็งปลาหมอนั่นสาม แล้วปลาสลิดสองตัวครับผม หมานครับผม หมาน หมาน หมานคัก หมานอีหลีอีหลอ หมานโพด หมานโพ หมานบักโม่บักแตงเลยครับนี่ โอ้ย สำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ลูกอีสานพรานจําเป็นครับผม ก็สิได้จบคลิปแล้วก็ลาพ่อแม่พี่น้องไป ณ โอกาสนี้เลยเนาะครับเนาะ ลูกอีสานพรานจําเป็นครับผม ฮักกันมั่นแก่น ฮักแพงแบ่งปันคือเก่าครับผม ฮักกันไว้ดีกว่าซังกันเนาะครับเนาะ มีหยังก็ค่อยเว้าค่อยจากันครับผม คันจามันยาก คันเว้าบ่ฟังความก็ปล่อยเขาไปครับผม เนาะครับเนาะ ครับ คลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับผม ที่ชมคลิปผม ครับผม เบิ่งสภาพบรรยากาศตอนค่ำๆ ครับผม มากู้ลอบครับผม เอามาขี้ดื้อ เอามาใส่ เอาเร็ว มาเอาปลาเร็ว มาแม่ เดี๋ยวจะเอาให้หลานครับผม เอาให้หลาน เอาปลาให้หลานก่อนครับ คลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงส่ำนี้ครับผม